ถ้าติดผมบอกได้นะครับ
ต้องบอกเลยว่าเมื่อวันที่ 26 กันยายนทำเอาบรรยากาศในงานศพยังคงเต็มไปด้วยความโศกเศร้ามากยิ่งขึ้น เมื่อคุณพ่อคุณแม่ของดาเรียเชฟรุกภรรยาของพระเอกหนุ่มอ๋อมอรรคพันธ์ได้เดินทางมาร่วมงานศพอภิธรรมในคืนที่ 5 วันสุดท้ายที่ศาลา 10 วัดธาตุทอง พระอารามหลวง รวมพิธีสวดอภิธรรมคืนสุดท้าย หลังจากที่พ่อและแม่ของดาเรียเดินทางมาถึงวัดก็ได้มีการสวมกอดกับญาติของอ๋อมก่อนจะเดินขึ้นมาที่ศาลา 10 สถานที่ตั้งสวดอภิธรรม ทั้งนี้คุณแม่ของดาเรียถึงกับกลั้นน้ำตาเอาไว้ไม่อยู่นั่งร้องไห้ก่อนที่จะเดินไปถ่ายรูปที่บริเวณรูปหน้าศพของอ๋อมพร้อมครอบครัวและคุณแม่ของพระเอกหนุ่ม ซึ่งดาเรียยังได้พาคุณแม่ไปเคาะโลงพูดคุยบอกลาลูกเขยเป็นครั้งสุดท้ายทั้งน้ำตาเรียกได้ว่างานนี้ทำเอาใครหลายคนที่ได้เห็นต่างมองว่าเป็นภาพที่ทำเอาทุกคนจุกอกในใจอย่างมากเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งพิธีสวดพระอภิธรรมเป็นคืนสุดท้ายนี้ก่อนจะมีพิธีฌาปนกิจในวันเสาร์ที่ 28 กันยายนในเวลา 15 นาฬิกาสำหรับพิธีสวดอภิธรรมในคืนที่ 5 ซึ่งเป็นคืนสุดท้ายก็ยังมีคนบันเทิงและพี่ๆน้องๆเพื่อนร่วมงานได้มีการเดินทางมาร่วมไว้อาลัยอย่างเนืองแน่นเหมือนเช่นทุกคืน โดยมีเป๊กสัญชัย ธัญญาธัญเลศ เตอร์ปริยะ กีตาร์ศิริพิษ ซีศิวัฒน์ เอมี่กลิ่นประทุม และน้องๆเพื่อนๆ รวมไปถึงพี่ๆน้องๆในวงการบันเทิงที่มาร่วมส่งอ๋อมเป็นครั้งสุดท้าย อาทิพอสลัน แก้มบุ๋มปิยดา แมรีสริยา สันพิชยดล เต๋าสมชาย ณัฐเทพหัสดินณอยุธยา เซนณัฐวัฒน์ เอสุรพันธ์ โต้งทูพี เปิ้ลภาวดี เขตธาราเขต ก้องการุณเป็นต้น